One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษที่มลรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาสิ้นสุดลงแล้วเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะครับหนึ่งในประเด็นร้อนบนเวทีเจรจาก็คือกรณีข้อพิพาททะเลจีนใต้ซึ่งผู้นำสหรัฐนั้นออกปากขอความร่วมมือผู้นำอาเซียนสกัดอิทธิพลของจีนอย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรกนะครับขณะที่ทางจีนนั้นก็ออกมาตอบโต้อย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันติดตามจากรายงานครับ
16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้นำชาติอาเซียน เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสหรัฐวาระพิเศษ นอกจากจะมีการหารือความเป็นหุ้นส่วนเชิงเศรษฐกิจแล้ว ประเด็นสำคัญที่เป็นที่จับตาไปทั่วโลก คือกรณีข้อพิพาททะเลจีนใต้ ระหว่างจีน มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน เวียดนาม และไต้หวัน ประธานาธิบดีบารักโอบามา ได้หารือเพื่อแสวงหาขั้นตอนที่เป็นรูปธรรม
Good afternoon, everyone. The Annenberg Foundation Trust.
เกี่ยวกับการบรรเทาความตึงเครียดในทะเลจีนใต้
I'm pleased that here
รวมถึงการยุติการบุกรุกเข้าไปในพื้นที่
this summit, ASEAN's.
การสร้างสิ่งก่อสร้าง และการปะทะกันในพื้นที่พิพาท
We discussed the need for tangible steps in the South.
โดยย้ำให้ ประเทศอาเซียน ร่วมมือกัน เพื่อให้จีนรักษาคำมั่น ว่าจะไม่สร้างเกาะเทียมใด ๆขึ้น
Forward to visiting Vietnam
ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ผู้นำสหรัฐ เอ่ยปากขอความร่วมมือชาติอาเซียน ร่วมกันจำกัดอิทธิพลจีนในภูมิภาคอย่าง
and becoming the first U.S.
เปิดเผย
president to visit Laos when it hosts.
พื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ ประกอบด้วยหมู่เกาะสแปรตลีย์และหมู่เกาะพาราเซล เป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือหลักจากช่องแคบมะละกาไปยังเอเชียตะวันออก มีมูลค่าการเดินเรือผ่านเส้นทาง เป็นเงินถึง 5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า 178 ล้านล้านบาทต่อปี ทั้งยังเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางการทหารที่สำคัญยิ่ง และคาดว่าจะเป็นแหล่งสำรองปิโตรเลียมขนาดใหญ่อีกด้วย โดยสหรัฐซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับกรณีพิพาท พยายามเข้ามาแทรกแซงและมีบทบาท โดยการหนุนหลังฟิลิปปินส์พันธมิตรสำคัญ ตลอดจนประเทศอาเซียนที่เหลือ ให้ร่วมกันคัดค้านอำนาจของจีน ทำให้ทะเลจีนใต้กลายเป็นสนามประลองกำลังที่ใหญ่ที่สุด ระหว่างจีนกับสหรัฐไปโดยปริยาย ด้านรัฐบาลจีนที่อ้างสิทธิถือครองพื้นที่เกาะทะเลจีนใต้ส่วนใหญ่มาเป็นเวลากว่า 40 ปี ออกมาท้าทายและตอบโต้สหรัฐอย่างดุเดือด โดยการส่งขีปนาวุธไปประจำการบนหมู่เกาะพาราเซล ทำให้ข้อพิพาทยกระดับความตึงเครียดขึ้นไปอีก
中国在我们驻守的岛礁上所建设的有限的必要的自卫的设施，这完全是根据国际法所给予任何一个主权国家的自保权和自卫权，它无可非议。
นายหวังอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีน
非军事化
แถลงระหว่างการประชุมกระชับสัมพันธ์ทางการทูตจีนออสเตรเลีย
符合各方的利益，而非军事化。
ระบุว่าการถอนทหารออกจากทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างจีนกับอีก 5 ชาติ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกประเทศที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกภูมิภาค โดยขั้นตอนความร่วมมือต้องเที่ยงธรรม ไม่ดำเนินการแบบ2มาตรฐาน พร้อมเปิดเผยว่าจีนได้พบปะอย่างไม่เป็นทางการกับผู้นำสหรัฐและผู้นำประเทศอาเซียน โดยทุกฝ่ายได้ตกลงถอนทหารออกจากพื้นที่ ซึ่งจีนหวังว่าทุกฝ่ายจะรักษาคำพูดตามสัญญา นอกจากนี้รัฐมนตรีหวังอี้ยังย้ำว่าทุกฝ่ายควรตระหนักถึงความดีความชอบของจีนในการสร้างประภาคาร อู่พักเรือประมง และศูนย์กู้ภัยฉุกเฉินหลายแห่งทั่วเกาะทะเลจีนใต้ ซึ่งทำไปเพื่อสาธารณประโยชน์ของนานาชาติ
One News ตรงไปตรงมา